ตำนานเจ็ดสัตว์หิมพานต์สิ่งมีชีวิตวิเศษในไทย 1. พญานาค หนึ่งในสิ่งมีชีวิตโบราณที่เราพบเห็นได้ในทุกบันไดวัด พญานาคอาศัยอยู่บริเวณบาดาลใต้เขาหิมพานต์มีอิทธิฤทธิ์มากมาย จำแลงกายได้ บางชนิดพ่นพิษพ่นไฟได้ พญานาคมีทั้งหมด 4 ตระกูลหลักๆ แต่คนไทยจะคุ้นเคยกับพญานาคในตระกูลเอราปถหรือตระกูลสีเขียวมากที่สุด ในคติความเชื่อของพราหมณ์นั้น นาคหรือพญานาคเป็นผู้ดูแลปกปักรักษาแม่น้ำสีทันดร เป็นแม่น้ำสายใหญ่รอบเขาพระสุเมรุ และยังทำหน้าที่เป็นสะพานสายรุ้งเชื่อมกับโลกมนุษย์และสวรรค์ด้วย ทางด้านพระพุทธศาสนา นาคยังเป็นตัวแทนของผู้ใฝ่รู้ เป็นตัวแทนของปราชญ์พร้อมที่จะเข้าหาพระธรรมคำสอน จึงทำให้พญานาคกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่บนราวบันไดวัดนั่นเอง 2. มอม สำหรับตัวมอมนั้นเราจะเห็นตามวัดในแถบภาคเหนือ โดยเฉพาะเชียงใหม่นั้นมีแทบทุกวัด เพราะเป็นสัตว์ตามความเชื่อของชาวล้านนา ลักษณะของตัวมอมนั้นอธิบายยากมาก เพราะเกิดจากสัตว์หลายชนิดผสมกันทั้งหมา แมว ตุ๊กแก่ กิ้งก่า ลิงเสือ และอื่นๆ มีแขนยาวและลำตัวยาวยืดคล้ายสัตว์เลื้อยคลาน ตัวมอมตามความเชื่อถือว่าเป็นสัตว์ของเทพชั้นสูง มีอำนาจ อิทธิฤทธิ์ อวตารลงมาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ ชาวล้านนาจึงนิยมสร้างตั้งไว้ในวัดประดับราวบันได 3. มกร มกรอีกหนึ่งสัตว์ในตำนานตามความเชื่อของชาวเหนือ พบเห็นได้ตามวัดในแถบภาคเหนือเช่นกัน ลักษณะจะผสมระหว่างจระเข้กับพญานาค มีขายื่นออกมาจากลำตัว และมักจะถูกปั้นให้อยู่บนท่าทางที่กำลังคายพญานาคออกจากปากด้วย เรียกกันว่ามกรคายนาคเฝ้าอยู่ตรงราวบันไดศาสนสถาน มกรเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ เป็นการอวยพรให้ผู้ที่เข้ามามีความสุข นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่ามกรเป็นสัตว์พาหนะของพระแม่คงคาและพระวรุณ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งแม่น้ำด้วย ส่วนการที่ช่างปั้นให้คายนาคนั้น เพื่อสื่อความหมายด้านพุทธศาสนา เปรียบมกรเป็นความรัก โลภ โกรธ หลง ส่วนนาคนั้นคือตัวเรา แปลความหมายได้ว่า หากตัวเรายังยึดติดกับความลุ่มหลงต่างๆ เราก็เหมือนกับพญานาคที่ถูกมกรยึดติดไว้ ไม่หลุดพ้นจากความทุกข์หรือปล่อยวางได้ 4. เหราตัวเหรา จะมีลักษณะคล้ายจระเข้สมกับพญานาค ซึ่งหลายๆคนมักเรียกสับสนกับตัวมกร เพราะตัวเห รานั้นเรียกได้ว่าเหมือนนาคมีขา ในขณะที่มกรนั้นด้วยความที่กำลังคายตัวนาคออกมา คนเลยมักมองว่าเป็นนาคที่มีขาเหมือนกัน ซึ่งจริงๆ ขานั้นเป็นของตัวมกร ไม่ใช่ของนาค ตัวเหรายังแบ่งออกแยกย่อยเป็นลูกครึ่งได้อีกหลายแบบ ทั้งสุบรรณเหรา ครึ่งครุฑครึ่งเหรา สกุลเหรา ครึ่งนกครึ่งมังกร หรืออัสดรเหรา ครึ่งม้าครึ่งเหรา เป็นต้น 5 สิงห์ สิงห์หรือนรสิงห์ สัตว์ในตำนานที่ทำหน้าที่เป็นทวารบาล เฝ้าหน้าทางเข้าออกวัดหรือวิหารต่างๆ เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความกล้าหาญ สิ่งนั้นได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะพุกาม ครั้งที่พม่าได้เข้ามาครอบครองดินแดนล้านนา ช่างจะนิยมปั้นเป็นสิงตัวผู้สังเกตจากขนสร้อยคอ อยู่ในท่านั่งด้วยสองเท้าหลัง หางงอขึ้นพาดไว้กลางหลัง ส่วนสองเท้าหน้าตั้งยันพื้น อ้าปากแผ่สิงหนาฏ ขนหัวตั้งชัน 6 กิเลน เป็นหนึ่งในสี่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของจีน เป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดี เป็นสิริมงคล ในวัดแถบล้านนานิยมปั้นใช้ประดับร่วมกับสัตว์ป่าหิมพานต์อื่นๆ ช่วยในการกำจัดสิ่งชั่วร้าย และพูดผีปีศาจได้ 7 ช้างเอราวัณ อีกหนึ่งสัตว์มงคลของไทย จะพบได้ในบางวัด และที่สำคัญมักจะต้องสร้างให้มีขนาดใหญ่โตด้วย เพราะตามตำนานแล้วช้างเอราวัณมีขนาดใหญ่มาก มี 33 เศียรแต่ละเศียรรองรับปราสาทของเทพ 33 องค์ ตามวัดจะปั้นไว้เพียง 3 เศียร นิยมใช้ประดับในส่วนทางเข้าวัดตามเจดีย์หรือหน้าวิหาร เพื่อป้องกันสิ่งชั่วร้ายมิให้เข้ามาในศาสนสถาน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจอีกมากมาย ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ